ไม้ทะลุต้นของแท้คุณผู้ชมสวยจังเลย มีดีทาง เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งชั่วร้ายอันตรายต่างๆ เป็นของทนสิทธิ์อีกชนิดหนึ่งมีดีในตัว หายากนะคุณผู้ชม ไม้ทะลุต้น ขนาดใหญ่เลย ทะลุเข้าไปตรงนั้นนะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆมีความยินดีที่นำเสนอ ของดีๆแปลกๆให้คุณผู้ชมได้รับชม ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไลค์กดแชร์ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆหน่อยพบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดี ทุกหน้าทุกท่านถอยออกมา แทงเข้าไปได้ยังไงคุณผู้ชม แน่นอนมากเลยอ่ะ